แง่คิดเตือนสติเมื่อเจอคนขี้อิจฉา คนขี้อิจฉา คนที่เกลียดชังเรา เขาจะทนไม่ได้เมื่อเห็นเรามีความสุข หรือประสบความสำเร็จ แต่ถ้าหากเห็นเรามีความทุกข์ เขาจะยิ่งชอบยิ่งสะใจ จงสร้างเกราะป้องกันตัวด้วยการควบคุมความรู้สึกตัวเอง ไม่ให้คิดลบ อย่ายอมลดตัวเองลงไปตอบโต้กับคนขี้อิจฉา ด้วยวิธีแบบเดียวกัน ถ้าเราไม่อยากเป็นเหมือนเขา เราก็อย่าทำแบบเดียวกับเขา คนขี้อิจฉาไม่มีวันมีความสุข จะเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นคนที่ตัวเองอิจฉา ความอิจฉาเป็นบ่อเกิดของความเกลียดชัง คนเราจะมีความสุขไม่ได้หรอก ถ้ายังอิจฉาความสุขของคนอื่น คนขี้อิจฉาจิตใจจะร้อนรุ่ม เครียด วิตกกังวล มัวแต่จะคิดร้ายเกลียดชังคนอื่น ความรู้สึกเหล่านี้มันจะคอยกัดกินหัวใจคนขี้อิจฉาให้ตกนรกทั้งเป็น เหมือนเป็นการลงโทษคนคนนั้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว อย่าไปคิดแก้แค้นให้กฎแห่งกรรมจัดการดีที่สุด เพราะถ้าเราไปตอบโต้ก็จะกลายเป็นกรรมของเราไปด้วย อย่าลดความสุขของเราด้วยการคิดแก้แค้น ไม่ว่าใครจะพูดอะไร อย่ายอมให้กระทบใจเด็ดขาด อย่ายอมให้คนแบบนี้ลากเราลงนรกไปกับเขาด้วย เราควรดูแลจิตใจของเราให้ดี ไม่รุ่มร้อน ไม่เครียด และไม่วิตกกังวล